สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเพนนีมาพร้อมกับเสื้อลูกไม้แขนสั้นทรงแขนแรกแล่นค่ะ คุณลูกค้า ช่วงนี้อาจจะมีทรงแขนแรกแล่นออกมาทีหน่อยนะคะ ทรงแขนแรกแล่นก็คือทรงที่ตัดต่อจากช่วงคอเลยอะค่ะ คุณลูกค้า ปกติคุณลูกค้าจะเห็นที่ตัดต่อที่ช่วงหัวไหล่ใช่ไหมคะอันนี้ทรงแขนรักแล่นก็คือตัดต่อช่วงคอนะคะแล้วต่อเป็นแขนนะคะ เสื้อรุ่นนี้เป็นผ้าลูกไม้เนื้อบางนะคะ คุณลูกค้า ตัดต่อแขนด้วยผ้าชีฟองนะคะ แล้วก็มีการตัดต่อผ้าลูกไม้ช่วงรอยต่อของผ้าลูกไม้ ช่วงตัวเสื้อกับ ผ้าชีฟองที่เป็นแขนนะคะ ตรงกลางก็เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้เกิดความโปร่งของรูปร่างอะค่ะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S ไซส์ S อก 36 เพนนีอกจริง 33 นะคะ สะโพก 40 นะคะ ความยาว 22 ครึ่งนะคะ คุณลูกค้า ถ้าขนาดไซส์ที่ใหญ่ขึ้น แขนก็จะยาวขึ้นนะคะ คุณลูกค้าทรงคอกลมนะคะ ตัดต่อแต่งพิมพ์นะคะ รอบคอมีกระดุมหลังให้ 1 เม็ดนะคะ มีซับในเป็นผ้าชีฟองเย็บติดนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้า มีตะกร้าสินค้า TikTok อยู่ที่นี่นะคะ มีทั้งหมด 6 สีค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ มีทั้งหมด 6 ขนาดค่ะ คุณลูกค้า มีทั้งหมด 6 ขนาดนะคะ 36 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ 3 สีค่ะ คุณลูกค้าสักครู่นะคะ สีที่เป็นนีใส่นี่คือสีขาวนะคะ สีชมพูตุ่นค่ะ ชมพูกะปิอะค่ะ คุณลูกค้า สีสวยแบบคลาสสิกค่ะ คุณลูกค้า สีดำนะคะ คุณลูกค้า สีดำนะคะ ทั้ง 3 สี เป็นสีที่คุณลูกค้าได้ใช้งานจริงแน่นอนค่ะ เหมาะกับ summer เหมาะกับ อากาศบ้านเรานะคะ สีขาวใส่ได้หลายโอกาสนะคะ ใส่ทำบุญก็ได้นะคะ คุณลูกค้า ซักง่ายดูแลง่ายค่ะ ใส่สบายค่ะ ผ้าไม่ร้อนนะคะ คุณลูกค้า เนื้อก็เป็นเนื้อลูกไม้บางอะค่ะ นี่นะคะ มีความโปร่งอะค่ะ คุณลูกค้า ซับในก็เป็นผ้าชีฟองอย่างดีนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ บางไซส์บางขนาดเริ่มขาดแล้วนะคะ บางสีเริ่มขาดแล้วนะคะ ช้าหมดนะคะ คุณลูกค้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์บันทึกโพสต์แชร์โพสต์ให้ด้วยนะคะ น้อมรับทุกออเดอร์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อุดหนุนเพนนีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะสวยรวยปังไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ